Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับเดอะเรเซอร์เบนในวันนี้นะครับขอนำเสนอเรื่องราวทีมกัลโช่เลลังขายทีม สิบห้า ล้านก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาส์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์สิบเก้ากับสกรีนชื่อของเมสันเมาส์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับนับเวลาถอยหลังอีกสี่วันเท่านั้นนะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเนี่ยกำลังจะลดเหลือเพียงแค่สิบเก้าทีมเท่านั้นในฤดูกาลนี้นะครับแหม จากตอนแรกยี่สิบทีมนะครับผมมันเป็นเรื่องที่แปลกนะครับว่าเฮ้ยแปลกเลยเพราะว่าทางฤดูกาลเนี่ยมันต้องเหลือยี่สิบทีมจู่ๆจะหายไปหนึ่งทีมได้ยังไงใช่ไหมครับผมและทีมนั้นก็คือซาแลนิตาน่าที่ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับซึ่งทีมนี้อยู่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับและพวกเขาเนี่ยกำลังจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากกัลโช่เซเรียอาเพราะว่าพวกเขาทำผิดกฎนั่นเองนะครับผมนั่นเป็นว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเจ้าของคือราดิโอโรติโต้ครับที่เป็นเจ้าของของทีมลาซิโอคนปัจจุบันแต่ตามกฎของลีกเนี่ยห้าม ให้คนในคนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของหลายสโมสรในลีกเดียวกันนะครับทำให้ซาลานิตาน่าเนี่ยก็เลยต้องหาคนซื้อนะครับก็ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่ สามสี่ วันเท่านั้นนะครับผมคือถ้าเข้าปีใหม่เมื่อไหร่ในปี สองพันยี่สิบสอง ซาลานิตาน่านั้นจะถูก drop ลงไปในสู่เซเรียบีคือโดนตัดสิทธิ์ออกจากเซเรียอาทันทีเลยทีเดียวนะครับ ซี อี โอ อย่างอุโกมาเชติเนี่ยก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างครับพยายามเล่ขายลดราคาลดแลกแจกแถมเลยนะครับนี่คือราคาของทีมในกัลโช่เซเรียอานะครับสิบห้าล้านยูโรเนี่ยก็ตกเป็นเงินไทยประมาณสักห้าร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเม็ดเงินที่ถูกมากๆสำหรับทีมในกัลโช่เซเรียอานะครับซึ่งโอเคแหละว่าซาลานิตาน่าเนี่ยโอกาสตกชั้นสู่เซเรียบีเนี่ยก็ถือว่าสูงมากเพราะว่ารั้งท้ายมีเพียงแค่แปดแต้มเท่านั้นแต่ มันก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่โหถ้าใครสมมุติว่าใครจะไปซื้อการโฆษณาเนี่ยคุณลองคิดสภาพครับว่ากัลโช่เซเรียอาเนี่ยคือหนึ่งลีกที่ดีที่สุดในโลกในลีกหนึ่งเลยครับคือห้าลีกใหญ่ของยุโรปแค่ทีมคุณลงเตะเนี่ยได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดลงตรงลงเตะหาสปอนเซอร์เนี่ยมาแทนที่แปะในที่ใต้สนามเนี่ยเพราะไงคุณคือเจ้าของทีมยังไงก็มีแต่ได้กับได้ครับเสียเงินเพียงแค่สิบห้าล้านยูโรเนี่ยแต่ก็ต้องมาดูรายละเอียดนะครับว่าในการขายเนี่ยมันมีเรื่องของน่งหนี้อะไรเยอะแยะอีกมากมายหรือเปล่าแต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับดีกว่าไปซื้อพวกสื่อโฆษณาสื่อทีวีสื่อทาง โซเชียลต่างๆเนี่ยแต่นี่คือคุณซื้อสโมสรฟุตบอลเลยนะครับจ่ายเงินเพียงแค่สิบห้าล้านยูโรเท่านั้นถึงแม้ว่าซาแลร์นิตาน่าเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้วแปดเกมติดในเกมลีกก็แล้วแต่แต่ก็ต้องมารอดูนะครับว่าใครล่ะจะกล้ามาซื้อทีมนี้หรือเปล่าเพราะถ้าไม่มีใครมาซื้อเนี่ย ซาแลร์นิตาน่าทีมนี้เนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากเซเรียอาอย่างแน่นอนครับเพราะว่าทางด้านของกาเบรีเอเล่ กราวิน่าพนักฟุตบอลของอิตาลีหรือว่า เอฟ ไอ จี ซี เนี่ยก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าพวกเขายังหาใครมาซื้อไม่ได้จะถูกขับออกจากเซเรียอาอย่างแน่นอนนะครับผมไม่สนแล้วแหละเพราะผ่อนปรนมาให้เยอะแล้วเพราะว่าทางเซเรียอาเนี่ยถึงแม้จะยื่นเรื่องยังไงก็แล้วแต่แต่พวกเขาไม่ยอมนะครับเพราะว่าแหม ผ่อนปรนให้เยอะแล้วแต่คุณยังไม่ทำตามกฎแบบนี้สุดท้ายก็ต้องไปนะครับอีกเพียงแค่สี่วันเท่านั้นครับซาแลร์นิตาน่าจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากกัลโช่เซเรียอาน่าเสียดายนะครับยี่สิบสามปีที่รอคอยที่ต้องการกลับมาเซเรียอากำลังจะหายวับไปกับตาสำหรับทีมม้าน้ำทีมนี้ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมกัลโช่เลลังขายทีมสิบห้าล้านเรื่องเด็ดเจ็ดยับเดลเซเบลนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ